สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองห้าหกหก วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ สิบหก กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for T U นะครับ โจทย์กำหนดให้ a ยกกำลัง b นะครับ ถูกจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ครับ โดยที่ a กับ b เป็นจำนวนเต็ม จงหาค่าของ b ลบ a นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จะเห็นว่า a กำลัง b เนี่ยจะมีค่าเท่ากับด้านบนเนี่ยผมจัดรูปนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าตัว หนึ่งร้อยสิบนะครับ มันจะถูกจัดรูปให้อยู่ในรูป หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลบหนึ่ง ได้นะครับส่วนข้างในครับมันคือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยกกำลังสองสองหนึ่งครับ บวก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยกกำลังสองสองศูนย์ บวกไปเรื่อยๆ บวกกับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยกกำลังสองครับ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็บวกกับหนึ่งได้ครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยบวกหนึ่ง จะเห็นว่าถ้าเรากระจายตัวนี้เข้าไปครับ ในผลนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้ครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยกกำลังสอง สอง สองครับ แล้วก็ลบกับหนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดบวกหนึ่งก็ถ้าสมมุติว่าใครใครยังไม่ชัวร์เนี่ยลองลองทดดูนะครับ ว่ามันสามารถกระจายและตัดกันไปได้พอดีนะครับ สังเกตเห็นว่าอันนี้อันนี้คือพูดให้เห็นเป็นจุดสังเกตนะครับ สังเกตเห็นว่าเมื่อเรากระจายหนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้าไปอะครับทุกตัวเนี่ยผลนี้ก็จะเหลือเป็นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองสองสองบวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองสองหนึ่งบวกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็บวกกับอันนี้หนึ่งหนึ่งเนี่ยจนถึงกำลังจนถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองเนี่ยก็จะกลายเป็นบวกไปเรื่อยจนถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังสามนะครับคูณต่อไปก็จะเป็นบวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็บวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตรงนี้คือการกระจายของโค้ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปทุกตัวก่อนนะครับ ต่อมาครับกระจายลบหนึ่งเข้าไปบ้างครับ กระจายลบหนึ่งเข้าไปในนี้ก็จะเหลือเป็นลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองสองหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งยกกำลังสองสองศูนย์แล้วก็ลบไปเรื่อยๆเนาะจนถึงลบลบหนึ่งกระจายเข้าไปคูณกับหนึ่งกำลังสองก็กลายเป็นลบหนึ่งหนึ่งกำลังสองนะครับลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วตั้งแต่ลบหนึ่งกระจายเข้าไปตรงนี้จนถึงตัวท้ายก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือพจน์นี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีตัวร่วมมีตัวแปรที่เหมือนกันที่สามารถตัดกันไปได้ครับ ก็คือตัวนี้ชึบชึบตัวนี้ก็จะมีคู่ที่ตัดกันไปได้ในในจุดจุดนี้นะครับหนึ่งหนึ่งกำลังสามก็ตัดกันไปได้ในจุดจุดตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งกำลังสองตัดกับลบหนึ่ง หนึ่งกำลังสอง บวกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัดกับลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับ สุดท้ายเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองสองสองครับกับลบหนึ่งครับก็จะเป็นตัวที่ผมเขียนมาตรงนี้นะครับ โอเคข้างบนเนี่ยคือวิธีคิดเนาะผมลดที่ทดออกไปแล้วนะครับ ดังนั้นครับตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเหลือเป็น มีค่าเท่ากับ หนึ่ง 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 ยกกำลังสองสองสองนั่นเองครับ เพราะว่าตัวนี้ตัดกันไปนะครับ โจทย์บอกว่า a กับ b เป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น b ลบ a จะมีค่าเท่ากับ b ลบ a จะมีค่าเท่ากับ b คือตัวสอง สองนะครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคก็ ความจริงแล้วความจริงแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกไปหมดซะทีเดียวนะครับเพราะมันยังจัดรูปให้อยู่ในรูป a กับ b ได้หลายแบบมากเลยครับหมายถึงว่าอย่างเช่นเออมันสามารถจัดให้อยู่ในรูปของเออตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง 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 ยกกำลังสามเนาะทั้งหมดยกกำลังเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสามสมมติค่าเป็นให้ให้เป็นค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกกำลังเจ็ดสิบสี่ ค่าของ b ลบ a เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบสี่ ลบกับอันนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ หรืออาจจะจัดรูปมาเป็นมันคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งยกกำลังสอง สอง สอง ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งนะครับก็จะมองว่า a เนี่ย มันคือตัวหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองครับส่วน b คือเลขหนึ่งนะครับ หรืออาจจะจัดรูปเป็นเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็ได้ครับ ก็จะมองตัวแปร b เนี่ยคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับแล้วก็ตัวแปร a เป็นหนึ่ง หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองครับ ก็ความจริงโจทย์อาจจะต้องบอกเงื่อนไขเพิ่มอีกนิดนึงว่าตัวแปร a ตัวแปร a กับ b เนี่ยตัวไหนมากกว่ากันนะครับถึงจะบอกได้ว่าคำตอบตรงกับตัว choice จริงๆนะครับแต่ด้วยความที่ choice เนี่ย ข้อข้อ ข้อถึงหนึ่งถึงสี่เนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งไปจนถึงสี่ สี่ สี่ ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกหมดเลยครับดังนั้นแสดงว่าเออเป็นการบังคับผ่าน choice คร่าวๆแล้วเนาะว่า b ลบ a เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกแน่ๆครับกรณีก็ใช้ไม่ได้กรณีอื่นใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าเออมันจะทำให้ตัวเลข b ลบ a เป็นติดลบนะครับแล้วก็ไม่ตรงกับ choice ซึ่งก็จะมีแค่วิธีเดียวก็คือ ก็คือกรณีที่ b เป็นสอง สองแล้วก็ a เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ โอเคความจริงก็อย่างที่บอกสุดท้ายควรจะกำหนดเงื่อนไขดีๆด้วยนะครับหรืออาจจะกำหนดเงื่อนไขมาดีแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าโจทย์จดโจทย์มาครบขนาดไหนเนาะ นะครับ โอเคครับก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ